โอเคฮะ เอาไอ้นั่นหาย ไอ้ไบร์ทมาเร็ว เดี๋ยวนะ โอเคไบร์ทไปกันต่อไหม โอเคแล้ว เริ่มจากตอนครั้งที่แล้วนะครับ ไปกันต่อเลยฮะ อันไหนอะ ไปไหน ฆ่า monster มึงคิดว่าฆ่า monster ก่อนไหม อุ้ย อะไรอะ อะไรอะ แอบก่อน ไปครับ ไบร์ทเหมือนที่นี่มันอันตรายอะ ไบร์ทมานี่เร็ว อยู่ที่ไหนอะ ไอ้ไบร์ทหาที่แอบ เฮ้ยมันอยู่นั่น ไอ้ไบร์ทวิ่ง ทัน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  ยังยังยัง โอ้โห ไอ้ไบร์ทเอเลี่ยนเบอร์เกอร์ กูไปละ เออออกแล้ว ไอ้ไบร์ทไอ้ไบร์ทกูเจอมัน อ๋อมันให้พวกเราดึงไอ้นี่ โอเคดึงแล้ว โอ้ย เอเลี่ยน รีบดึงเร็ว อ๋อมันมีท่อนะให้พวกเราดึงได้ ไอ้ไบร์ทมึงดึงแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเข้ารีบหาที่แอบ ไปที่ดึงเจออีกจุดแล้ว ไอ้ไบร์ทดูด้านหลังหน่อย เผื่อเอเลี่ยนมา ไบร์ทมันมาไหม ไม่มาเหรอ มาเร็ว เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่วิ่ง แอบแอบด้วยแอบด้วย โอ้โหเกือบใช่ไหม ไอ้ไบร์ทมาเร็ว ดึงเร็วดึงเร็วไอ้ไบร์ทดูให้หน่อยว่ามันมาไหม ข้างหน้ากูขอเลยอย่ามี มันมานี่มันมาแล้ว โอเคมันไปนู่นโอเคมันไปนู่น ออกไปจากที่นี่แล้วออกไปจากที่นี่ รีบออกแล้ว เฮ้ย ข้างบน โอ้แสงสว่าง อะไรนะ
ปิดหน้าต่างทำไมอ่ะ
ไอ้ใบบอกให้ปิด
ปิดทำไม
เอ๊ะจบ